สำหรับเจ้าของร้านอาหารคนไหนนะครับที่อยากเพิ่มยอดขาย อยากทำให้คนรู้จักร้านมากยิ่งขึ้น ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้นั่นคือวันนี้ให้คุณนะครับออกมาทำคอนเทนต์เช่นการสอนวิธีการทำเมนูอาหาร อาหารที่อยู่ในร้านบอกสูตรถ่ายทอดว่าแต่ละเมนูแต่ละอย่างนั้นมีวิธีการทำยังไง พูดได้ง่ายคือมีเคล็ดลับมีของดีอะไร อย่ากักอย่าเก็บไว้คนเดียว บอกให้หมดสอนให้หมดสอนแบบไม่ต้องกักไว้ เมื่อคุณทำแบบนี้นะครับ รับประกันได้เลยว่าร้านอาหารของคุณจะเป็นที่ต้องการและลูกค้าเขาจะถามซื้อ เพราะสิ่งที่คุณทำคือการยั่วคือการทำอาหาร ซึ่งจะทำให้คนเนี่ยเกิดความอยาก แล้วเขาอยากจะมาร้านคุณนั่นเอง สมมุติถ้าคุณวันนี้ออกมาให้ความรู้เรื่องการทำลาบ แน่นอนครับ คนที่เขาเห็นเขาอาจจะรู้สูตรการทำลาบ แต่ถ้าเขาอยากจะทำแต่เขาขี้เกียจไปซื้อของเองแน่นอนครับ เขาจะไปหาคุณที่ร้านนั่นเอง นี่ก็คือวิธีการทำคอนเทนต์ล่อสายตาคนง่ายๆ ลองเอาไปทำดูนะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ